ย่อมหรือบสยเราเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐบาลภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังนะครับเรามีภาระหน้าที่คือให้การค้ำประกันสินเชื่อแก่ผู้ประกอบการเวลาผู้ประกอบการเนี่ยไปขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินถ้าสถาบันการเงินเขาพิจารณาว่ามีศักยภาพในการดำเนินธุรกิจมีศักยภาพในการชำระหนี้เงินกู้เขาได้เนี่ยเขาจะให้กู้และสุดท้ายก็จะขอหลักประกันถ้าหลักประกันผู้ประกอบการเราเนี่ย มีไม่พอหรือขาดหลักประกันบสยจะไปช่วยค้ำประกันให้นะครับที่ที่ผ่านมานะครับเราดำเนินการมา ยี่สิบ ปีประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับเราให้การค้ำประกันผู้ประกอบการไปแล้วประมาณ หกหมื่น กว่าราย วงเงินค้ำประกันก็ประมาณสัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านก็ใหญ่พอๆกับธนาคารแห่งหนึ่งทีเดียวนะครับภาระหน้าที่อันหนึ่งเราคือนอกจากเราให้การค้ำประกันสินเชื่อแก่ผู้ประกอบการแล้วเนี่ยเราจะมาให้ความรู้ความเข้าใจในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการด้วย วันนี้เรามาที่จังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่บสยเราได้มาคุยกับทางหอการค้าจังหวัดเชียงรายมาคุยกับ มาคุยมาคุยกับทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยทางภาคเหนือก็เพราะว่าจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการดำเนินธุรกิจค่อนข้างมากนะครับแล้วก็แต่ก็ยังพบว่าผู้ประกอบการเนี่ยยังประสบปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเราก็เลยเชิญสถาบันการเงินในพื้นที่นะครับแล้วก็หน่วยงานภาครัฐ ต่างๆที่สนับสนุน เอส เอ็ม อี มาจัดกิจกรรมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนแล้วก็เชิญวิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับว่าเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรในการดำเนินธุรกิจรองรับเรื่องของ เอ อี ซี เรื่องของรายงานที่เราจะต้องประสบต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่งของเรานะครับ